สี่สิบห้าองศาโดยประมาณ ร่องน้ำเงินธนิคแปดสิบแปดจากเขมราฐร่องน้ำแดงเจ้าแม่ทองไหล มาเอาแล้วลูกมาเลยนะ
มาแล้วบอก โอ้
โอ้ย
อยู่ครับเป่าอยู่ครับ
เดี๋ยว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 แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อย่าลืมโอ้ย
โอ้ ไม่อีกแล้วจ้า
มา เอาไหมคุณแม่มาเอาลูกอย่าลืมโทรศัพท์ผมที่บอกมาโทรศัพท์ก็แล้วแต่นะเอาไหม เจ้าแม่ทองไหลทองไหลหัวเรือมาก่อนจากท่าเรือก่อนต้นแดงอุบลราชธานีผมมาเอาลูกก็มาเอาไปในส่วนของโทรศัพท์คุณก็ไม่เอาไปอีกแล้วผมจะให้ผมไปตามไปส่งได้ไหมนี่ไม่ว่าทางที่แปดสิบแปดเห็นไหมนะผมเราต้องนำมาสองคนมาสามตามมามาสี่ไม่มีมาบอกนี่ไม่ว่าหลงทางเสียเวลาลูกนักศึกษาเสียค่าหัวที่ยาก
กับสีบัวให้
โทรศัพท์
ที่จะแรงขึ้นมาก่อนขันจากเขมราครับร่องน้ำเงินที่จะแรงขึ้นมาหัวเริ่มจะคุณตาจะกันเจ้าแม่แสงทองจากมดแดงครับโดนมดแดงก็พยายามเล่นมาสองเช่นเดียวกันตามขึ้นมาพิจิตครับสีชมพูตามสายตาของผู้บรรยายสีชมพูแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาครับร่องน้ำเงินร่องน้ำแดงร่องแดงแรงขึ้นมาที่คู่กี้กี้มาทนิจับขึ้นร่องน้ำเงินหนีออกไปหนีหัวเรือคุณแผนว่าจะกี้กี้มาดูหัวหัวเรือของของของเจ๊ตัวก็ลงทางเสียเวลาลงนั้นถึงทันเสียเก้าหัวคุณน้ำแดงจะเป็นแดงกลัวทุกวันนี้นี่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 เป็นนี่ตรงนี้หนีออกบอกไม่ถูกนะจ๊ะ
หนีไปไหนนี่เราบอกไม่ถูกกันที่บ้านที่แปดสิบแปดที่แปดสิบแปดกับเจ้าแม่ทองไหลไหลหัวเรือออกมาก่อนเอาเอาเอาไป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 สิทนิกจะเข้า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 แล้วก็
รวดเข้าเส้นชัย
ผลปรากฏว่าธนิกจากเขมราฐรูน้ำเงินครับนำไปหนึ่งคะแนนครับในรอบแรก ของ ต่อไปเป็นคู่ที่สามสิบหกครับ